ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการยืนยันแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนักเตะแพ็คของ Player of the Week นะครับซึ่งตัวเกมนะครับทุกคนได้มีการเปิดเผยและยืนยันเงามาแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่ ใครหลายคนรอคอยและน่าสนใจกันมากนะครับก็มีใครกันบ้างในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงก็คือการยืนยันนะครับทุกคนนักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับเป็นนักเตะที่โหดนะครับทุกคนและน่าสนใจมากๆเลยที่ทุกคนมาพร้อมกันในแพ็คเดียวเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเรามาดูแพ็คปัจจุบันหรือว่าแพ็คที่กำลังจะหมดอายุกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Player of the Week ปัจจุบันนะครับทุกคนมี สอง รูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกก็คือรูปแบบของ ยูฟ่า Champions League นะครับทุกคนหรือว่า ยู ซี แอล การ์ดสีม่วงนะครับอันนี้ก็คือจะหมดอายุเช่นกันนะครับ และอีกหนึ่งรูปแบบก็คือรูปแบบของการ์ดสีเขียวหรือว่า Player of the Week แบบในลีกนะครับทุกคนอันนี้ก็คือหมดอายุเช่นกันหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับ และเรามาดูการยืนยันเงากันบ้างแล้วกันนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับตัวเกมนะทุกคนได้มีการเปิดเผยมา สาม เงาเลยด้วยกันนะครับทุกคนเป็น Player of the Week ของทีมชาตินั่นเองนะครับซึ่ง สาม เงานี้นะครับเมื่อผมหาข้อมูลก็คือคนแรกท่าตีลังกานะครับเป็นคริสเตียโน Ronaldo ทุกคนหรือว่าเป็นพิโดของเรานั่นเองนะครับก็เจอกันแน่นอนหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับสำหรับคริสเตียโน Ronaldo ต่อมาคนที่ สอง ก็คือโหดไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือเออร์ลิงเบราท์ฮาเลนนะครับมาในสีเสื้อของทีมชาตินอร์เวย์ทุกคนน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย กองหน้าอีกหนึ่งคนก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับทุกคนกองหน้าจากทีมชาติสวีเดนนั่นเองนะครับ ก็คือนำทัพโดย สาม คนนี้นั่นเองนะครับทุกคนเลยก็อีก แปด คนที่เหลือนะครับเราต้องไปลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่มาพร้อมกับ สาม นักเตะเหล่านี้นะครับก็ทุกคนเล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการยืนยันเงานักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับก็คือเจอกันแน่นอนนะทุกคนมีใครจัดกันบ้างมีใครอยากได้พี่โดกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาแล้วกันนะครับ และก็อย่าลืมทุกคนในส่วนของอีเวนต์ตรงนี้นะครับอย่าลืมไปเคลียร์เก่ากันด้วยเลยกันนะครับเพราะว่าหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับทุกคนจะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ไปนะครับคนเลยก็จะมีการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวกันเปิดแพ็คฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคลียร์เก่านะครับก็รีบไปเคลียร์กันด้วยเลยกันนะครับเพื่อจะได้เปิดแพ็คเก่ากันก่อนนะครับทุกคนแล้วก็หลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับ จะได้เคลียร์อีเวนต์ใหม่เพื่อเปิดแพ็คใหม่กันนั่นเองนะครับ ก็ทำการอัปเดตให้ประมาณนี้ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับทุกคนย้ำอีกทีนะครับว่าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.